สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้การใช้งานเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เป็นตัว TMP36 นะครับ ก็ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ tmp36 นะครับ ซึ่ง ถูก ทำมาในรูปแบบที่ใช้งานง่ายนะครับ อยู่ในชุด Smart Home ตัวนี้นะครับ เป็นชุดรวมเซ็นเซอร์ ก็ ในการใช้งานเนี่ยนะครับ เราจะใช้งานร่วมกับบอร์ดขยายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัว TMP36 นะครับ ปกติแล้วเนี่ยใน micro:bit นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ มีอยู่แล้วอยู่ในตัวประมวลผลนะครับ อยู่ในตัวประมวลผลของ micro:bit แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้เพื่อให้เกิดความแม่นยำนะครับ หรือเราอยากจะต่อตัวเซ็นเซอร์เนี่ยออกไปนะครับ ไม่ให้อยู่ในตัว micro:bit เนี่ย ก็จะใช้ตัว tmp36 ตัวนี้นะครับ tmp36 เนี่ยเขาก็จะมีความแม่นยำนะครับ ค่าแรงดัน output ที่ได้จากการอ่านจากตัวเซ็นเซอร์เนี่ย ก็จะมีความสัมพันธ์กับตัวอุณหภูมินะครับ ก็จะมีความแม่นยำสูงกว่านั่นเอง ทีนี้ในการใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้งานร่วมกับบอร์ดขยายเซนเซอร์บิตนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับ ต่อเซนเซอร์นะครับเข้ากับสายที่มีอยู่ในชุดนะครับ แล้วก็ ต่อเข้ากับ pin 1นะครับ หรือว่า pin 2 ก็ได้นะครับ จะเห็นว่า ตัวบอร์ดขยายเนี่ยจะมี pin นะครับที่บอกว่าเป็นแอนะล็อกใช่ไหมครับ ถ้าเป็น pin 1 pin 2เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้าเป็น pin 3 กับ 4 เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะต้องมีการปิดการใช้งาน LED บน micro:bit นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองใช้งานบน pin 1 ก็เชื่อมต่อสายสีเหลืองคือสัญญาณนะครับ สีแดงคือไฟเลี้ยงแล้วก็สีดำก็จะเป็น ground นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะติดตั้ง micro:bit ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมควบคุมกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราจะมาที่เว็บ makecode.microbit.org นะครับ แล้วก็ new project ใหม่นะครับ ตรงนี้เราจะข้ามการตั้งชื่อไปก่อนนะครับ ก็กดที่ create ทีนี้ เราจะมีการอ่านค่าจากเซนเซอร์นะครับ ก็คือ อ่านค่าจากเซนเซอร์ตัว tmp36 นะครับ ทีนี้ในชุดนี้เนี่ยก็จะมีส่วนขยายของตัว Smart Home นะครับ ก็เราจะไปที่ตัวฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ไปที่ extension นะครับ หรือว่าส่วนขยาย จากนั้นก็จะพิมพ์เข้าไปว่าส่วนขยาย Smart Home นะครับ แล้วก็กด Enter เพื่อค้นหานะครับ ก็จะเจอกับชุด Smart Home ตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ในกลุ่มคำสั่งก็จะมี Smart Home เพิ่มเข้ามา แล้วก็ OLED แล้วก็ ตัว NeoPixel นะครับ เราจะไปที่คำสั่ง Smart Home แล้วก็ไปหาตัว อ่านค่าอุณหภูมินะครับ ก็คือ value of temperature นะครับ เราก็จะดึงออกมาก่อน ทีนี้ถ้าเกิดเราจะให้อ่านค่าแล้วก็แสดง บนตัว micro:bit นะครับ เราก็จะไปที่กลุ่มคำสั่ง Basic นะครับ แล้วก็เลือกตัว Show Number ทีนี้ใน Block Forever ก็คืออ่านค่าตลอดเวลานะครับ ก็คือมีการวนซ้ำตลอดเวลา แล้วก็ ให้โชว์ตัวเลขของอุณหภูมินะครับ ทีนี้เนี่ยเรา อยากจะให้แสดงอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วก็ pin ที่เราใช้เนี่ยนะครับ ก็ใช้ pin 1ได้ นะครับ ทีนี้ ใน Simulator ก็จะโชว์ตัวเลขนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราดาวน์โหลด โค้ดลง micro:bit นะครับ แล้วก็ ไปที่ MakeCode นะครับ ตรงนี้เรา pair ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย ตอนนี้อุณหภูมิก็จะถูกแสดงนะครับ ตอนนี้ 38 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ ถามว่าแตกต่างกันไหมกับตัว micro:bit เนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาความแม่นยำเนี่ยนะครับ ก็จะต้องใช้ เซนเซอร์พวก tmp36 นี่แหละนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในโครงงานต่างๆ เดี๋ยวเราลองแสดงผลบนหน้าจอของ OLED กันนะครับ ในชุดก็จะมีตัวหน้าจอนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลอง แสดงผลดู ก็เราจะติดตั้งตัว OLED นะครับ ไปที่ ตัวส่วนขยายตัวบอร์ดขยายนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมกัน เนื่องจากว่าเราติดตั้งส่วนขยายมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปที่กลุ่มคำสั่ง OLED นะครับ แล้วก็ให้ ติดตั้งตัวจอลงไปก่อนนะครับ อย่าลืม ติดตั้งไปที่ on start นะครับ เป็นการติดตั้งตัวจอเนี่ยว่ามีขนาด 128 คูณ 64 นะครับ ทีนี้เราจะให้เปลี่ยนบล็อกตัวนี้นะครับเราจะเปลี่ยนบล็อก ถ้าเราใช้บล็อกตัวนี้ก็จะเป็นการโชว์ไปที่ LED บน micro:bit แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะครับก็ไปที่ OLED แล้วก็เลือกคำสั่ง show number หรือว่าตัวเลขนะครับ ทีนี้เราจะให้โชว์ค่าอุณหภูมิ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโชว์แบบนี้นะครับ อุณหภูมิก็จะมีการ แสดงแล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีการเคลียร์หน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้กับจอเนี่ยก็จะต้องมีการ เคลียร์หน้าจอด้วยนะครับ ทีนี้เราอาจจะให้หน่วงเวลาในการเคลียร์นิดนึง นะครับ ก็ไปที่ Basic แล้วก็เลือก Pause หรือว่าหน่วงเวลา อาจจะ สัก 500 มิลลิวินาทีก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ เดี๋ยวเราลองดาวน์โหลดโปรแกรมดู ตอนนี้ ตัวอุณหภูมิก็แสดงเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่า ถ้าเรา แสดงบนตัวหน้าจอแบบนี้ก็จะดูง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้นะครับ ตัวเลขจะมีการสกรอลตลอดเวลา นะครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้ก็สูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานกับตัว ก็จะเป็นการใช้งานตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ tmp36 แบบ คร่าวๆนะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงงานอย่างเช่นการสั่งเปิดปิดพัดลมอัตโนมัตินะครับ หรือให้ทำอย่างอื่น output แล้วแต่เราเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ